สวัสดีครับ เอฟ ซี และท่านผู้ชมที่เข้ามาติดตามรับชมทุกท่านนะครับ กับก็ มาตามกันต่อเนาะวันที่ ยี่สิบเจ็ด นะครับ ก่อนที่จะไปรับชมแนวทางใหม่ก็มาดู ผลออกวันที่ ยี่สิบหก กันก่อนนะครับ ครับแนวทางก็เป็นการคิดและการคำนวณนะครับนำผลที่ออกแล้วมาคิดมาคำนวณวิเคราะห์หาเลขเด่นนะครับจากศูนย์ถึงเก้า คัดให้เหลืออยู่แค่สองตัวที่มีโอกาสมามากกว่าตัวเลขอื่น ฉะนั้นการนำแนวทางไปใช้นะครับย่อมมีความเสี่ยงนะครับเพราะเราไม่ทราบนะครับว่าผลมันจะออกอะไร เป็นเพียงการวิเคราะห์ตัวเลขนะครับน่าจะเป็นไปได้เท่านั้น ก็ขอให้สมาชิก เอฟ ซี และท่านผู้ชมที่เข้ามาติดตามรับชมทุกท่านนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ ครับเรามาดูฮานอยพิเศษกันก่อนเนาะฮานอยพิเศษผลออกตัวสีแดงข้างล่างนะครับออกหนึ่งสี่สองศูนย์เจ็ดนะครับ เลขเด่นผมให้ที่สี่กับห้าเนาะใครนำสี่ไปวิ่งไปโลดนะครับก็ถือว่าเข้านะครับ ส่วนตัวเจาะนะครับผมเจาะ ไอ สี่ ห้า สี่ หนึ่ง สี่ สอง วงกลมให้ที่ สี่ หนึ่งเนาะไปอยู่ด้านหน้านะครับแต่มันออกตัว ตัวนี้นะครับ สี่ สอง นะครับออกหนึ่ง สี่ สองออกตัวนี้นะครับ สี่ หนึ่งไปอยู่ด้านหน้า ก็น่าเสียดายนะครับผมจับให้ห้า สี่ หนึ่งเนาะออกหนึ่ง สี่ สอง กลับไปกันต่อที่ฮานอยปกติ ฮานอยปกติผลออกสี่ สี่ หก ห้า ห้า เลขเด่นผมหลุดนี้นะครับ สำหรับฮานอยปกตินะครับหลุดนะครับ นี่คือรอบปกตินะครับหลุด ไปต่อที่ฮานอย วี ไอ พี นะครับผลออกหก สาม สาม แปด หนึ่ง หก สาม สาม แปด หนึ่งนะครับก็เข้าวิ่งอย่างเดียวเนาะเลขหกตัวเน้นนะครับ จับไว้ที่หก สามไปอยู่ข้างหน้านะครับ หก สามไปอยู่ด้านหน้า ลงมันออกเบิ้ลนะครับ ก็ถือว่าแนวทางเข้าวิ่งอย่างเดียวนะครับสำหรับ วี ไอ พี เนาะจับไว้ที่หก สามก็เสียดายเหมือนกันนะครับไปอยู่ข้างหน้าเนาะมันอยู่ในตำแหน่งที่ไม่ได้ตังค์เขาเรียกว่าตำแหน่งที่ไม่ได้ตังค์ แต่ถ้าว่าใครวิ่งลูดนะครับวิ่งด้วยลูดไอ้วิ่งนะครับก็จะได้หกนะครับ แต่ลูดไม่เข้านะครับเพราะว่ามันไปอยู่ข้างหน้านะครับ ครับเรามาดูแต้มรวมแต้มรวมสามนอยนะครับคำว่าแต้มรวมสามนอยก็ผมเน้นให้แค่พิเศษปกติ วี ไอ พี นะครับแต่ถ้าว่าใคร เล่นหรือว่า หรือว่าท่านเล่น แนวทางฮานอยเฉพาะกิจฮานอยกาชาดนะครับผมก็แนะนำไปในคลิปนะว่าสามารถเอาไปวิ่งไปรูดได้นะครับสำหรับแต้มรวม แล้วก็ท่านที่ติดตามก็คงจะทราบดีนะครับ หลายๆครั้งที่ผมลงแนวทางให้ผมจะพูดเสมอนะครับว่า ใครเล่นนะครับฮานอยเฉพาะกิจฮานอยกาชาดก็สามารถเอาไปวิ่งไปรูดได้นะครับผมก็พูดทุกคลิปนะครับ เรามาดู กาชาดเนาะผมไม่ได้เขียนลงให้เนาะกาชาดผลไอกาชาดผลออก หนึ่งสามเจ็ดหนึ่งหกนะครับหนึ่งสามเจ็ดหนึ่งหก ก็เข้าที่เลขสามแต่ว่าใครนำไปวิ่งไปรูดนะครับ ก็ออกสามเจ็ด นะครับ ส่วน ฮานอยเฉพาะกิจ แปดสามศูนย์สองหก ก็มาทั้งกิจทั้งกาเลยนะครับ สำหรับเลขสามตัวเน้นนะครับ ครับก็มาดูสามนอยของเรานะครับสามนอยพิเศษปกติ วี ไอ พี นะครับ เรามาดูพิเศษกันก่อนนะครับ พิเศษห้าสามมีหรือเปล่าห้าสามไม่มีนะครับวันนี้พิเศษหลุดนะครับ พิเศษหลุดแต้มรวม เรามาดูปกติ ปกติเข้านะครับ ปกติเข้าตัวที่ผมไม่ได้เน้นก็คือเลขห้า ใครนำห้าไปวิ่งไปรูดก็ถือว่าเข้านะครับสำหรับแต้มรวมนะครับ ส่วน วี ไอ พี วี ไอ พี เข้าที่เลขสาม ออกสามสามนะครับตัวเน้นนะครับ แต้มรวมก็หลุดพิเศษอย่างเดียวเนาะนะครับหลุดพิเศษอย่างเดียว ครับ ครับเรามาดูชุดวินนะครับ ดูดูเลขเบิ้ลก่อนเนาะ เลขเบิ้ลก็เข้า ห้าห้าสามสาม นะครับเลขเบิ้ลนะครับเข้าห้าห้ากับสามสาม ห้าห้าเข้าที่ปกตินะครับส่วนสามสามก็เข้าที่ วี ไอ พี นะครับเลขเบิ้ล เรามาดูชุดวินสามหน่อยนะครับสามหน่อยก็พิเศษปกติ วี ไอ พี นะครับ ก็สามหน่อยเนาะนะครับก็มาดูกัน หนึ่งสี่สองศูนย์เจ็ดนะครับ มีแต่เลขสี่เนาะพิเศษก็ไม่เข้านะครับวันนี้ มีเลขสี่ตัวเดียว นะครับ กับต่อที่ฮานอยปกติ ปกติสี่หกมีหรือเปล่าครับสี่หกมีนะครับ ถ้าใครวิน จะเข้าที่สี่หก นะครับ เลขห้ามันเป็นเลขเบิ้ลเนาะก็มันไม่มีคู่อยู่แล้วนะครับก็ห้าห้าสามสามนะครับ เข้าสองสองนะครับห้าห้าสามสามเลขเบิ้ล ก็เข้าชุดเดียวนะครับเข้าปกตินะครับแล้วก็ที่เหลือก็เข้าเลขเบิ้ลนะครับก็จะเป็น ห้าห้าแล้วก็สามสาม ครับก็เข้าแนวทางนี้นะครับ มีแต่เลขแปดใช่ไหมครับมันไม่มีเลขหนึ่งนะครับ จนตัวนี้ก็พิเศษก็มีแต่เลขสี่ไม่มีเลขสอง ก็ได้แค่สี่หกหกสี่ ที่ปกตินะครับสำหรับชุดวิน ครับก็มาตามกันต่อสำหรับแนวทางในวันที่ ยี่สิบเจ็ด เดือนหนึ่งพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับผมก็ไม่ทราบเหมือนกันนะว่าวันตรุษจีนนะครับว่าฮานอยมันหยุดกี่วันนะครับ แต่ว่าหยุดนะครับก็ต้องรอผลออกก่อนนะครับหยุดมันเคยหยุด สามหรือสี่วันนะครับ สามวันไหมนะครับถ้าว่าจำไม่ผิดเนาะนะครับน่าจะหยุดแค่สามวัน นะครับ ก็รอผลออกหนึ่งวันนะครับผมถึงจะคำนวณและปล่อยคลิปให้นะครับแต่ว่าแนวทางฮานอยหลุดในช่วงตรุษจีน หยุดนะครับในช่วงตรุษจีนนะครับ ก็ต้องรอให้มันออกหนึ่งวันก่อนผมถึงจะปล่อยแนวทางนะครับก็แจ้งให้สมาชิกทุกท่านได้ทราบกันนะครับ ครับเรามาดูพิเศษวันนี้นะครับพิเศษวันนี้ผมให้ที่ เลขเด่น วิ่งลูด รอบพิเศษ ผมให้ที่หกกับเจ็ด นะครับเน้นในที่เลขหกนะครับก็จับให้สามชุดเนาะหกห้าหกแปดหกเก้า หกห้า หกแปด หกเก้า ส่วนสามตัวผมให้ชุดเดียวนะครับ ห้าหกเก้า สำหรับฮานอยพิเศษนะครับ เน้นไปที่เลขหก ก็ตามนี้เลยตัวที่สวยที่สุดคือหกเก้า นะครับ กลับไปกันต่อที่ฮานอยปกตินะครับรอบปกติก็คือเลขเด่น ผมให้ที่ เจ็ดกับศูนย์ แนวทางถ้าว่าได้เจ็ดกับศูนย์นะครับท่านก็สามารถบวกเพิ่มหนึ่งแต้มก็จะเป็นเลขแปดนะครับ ก็ระวังเลขแปดเอาไว้นะครับสำหรับปกติ เรามาดูตัวที่ผมเจาะให้เนาะเจาะให้สามชุดนะครับก็จะเป็นเจ็ดศูนย์ เจ็ดหนึ่ง เจ็ดแปด สามตัวผมให้ที่ เจ็ดแปดหนึ่ง เห็นไหมครับผมจับที่เลขส่วนใหญ่ติดเลขแปดระวังเลขแปด แต่ตัวที่สวยเนี่ยคือคือชุดนี้นะครับเจ็ดแปด กลับไปกันต่อที่ vip vip วันนี้ เลขเด่น ผมให้ที่หนึ่งกับสอง เน้นที่เลขหนึ่งนะครับจับให้สามชุดเหมือนกัน หนึ่งสาม หนึ่งสี่ หนึ่งห้า สามตัวจับให้ที่ เก้าหนึ่งสี่ ก็เน้นในที่หนึ่งสี่นะครับวิ่งรูดเน้นในที่หนึ่ง ตัวนี้ผมเน้นในที่เลขเจ็ดนะผมลืมวงกลมให้นะครับ กลับไปกันต่อที่แต้มรวมสามหน่อยนะครับให้ผมให้รูดที่ ห้ากับหนึ่ง ครับให้ห้ากับหนึ่งวันนี้ผมชอบเลขหนึ่งนะครับ ส่วนเลขเบิ้ล เลขเบิ้ลก็ ศูนย์ศูนย์ ห้าห้า ก็หนึ่งหนึ่ง ส่วนชุดวินนะครับก็นำเลขเด่นทั้งหมดมารวมกันเนาะก็จะเป็นพิเศษหกเจ็ด ปกติเจ็ดศูนย์ นะครับเอามาเลขศูนย์ตัวเดียวเลขเจ็ดมีแล้วนะครับซ้ำที่เลขเจ็ด แล้วก็หนึ่งสอง ตัวนี้หนึ่งกับห้าหนึ่งซ้ำนะครับเอามาเลขห้าตัวเดียว ชุดวินวันนี้ได้หกตัวนะครับ สามแนวทางนะครับพิเศษปกติ vip นะครับวันนี้ผมเน้นในที่เลขหนึ่ง ครับใครที่รับแนวทางก็เก็บเอาไว้นะครับ ครับท้ายนี้ผมก็ขออวยพรนะครับให้สมาชิก เอฟ ซี และท่านผู้ชมที่เข้ามาติดตามรับชมทุกท่านนะครับโชคดีนะครับในวันที่ ยี่สิบเจ็ด เดือนหนึ่งนะครับพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับก็ขอให้โชคดีทุกท่าน หยิบจับตัวไหนไปใช้ก็ขอให้เข้าขอให้ถูก ครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ